พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขาดบ่ได้เลยเนี่ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผมมื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้เมนูแซ่บๆอีกแล้วมาสู่พี่ตอนน้อง เห็นแต่ผักครับยังบ่ได้เมนูหยังสติ นี่ คือบ่เห็นเมนูหยังบ่ ได้ไอ้ นี่ครับ ตำกุ้งครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตำกุ้ง ใส่มะกอกพร้อมนะ เห็นบ่ เอ้า เฮ้ย สูตรบ้านๆใส่มะกอกอยู่สามหน่วย นัวมะกอกแซ่บน้ำ ปูหลอกปูล่าพร้อมนะ ใส่โฮมกันอยู่นี่นะครับ แล้วก็มีกระเทียมน้ำนี่พี่น้องเอ้ย ใส่ไป บ่เน้นมักพริกสดเพราะว่าใส่ในพริกผง พริกผงใส่ไปแล้วนี่เผ็ดพอดีแล้ว พริกหน่วยบ่ไหวครับแสบท้อง <laughs> มาครับมาแซ่บๆน้ำเก้งน้อยเด้อ ได้ตำกุ้งครับมื้อนี้อืม โอ้ย อืม ผักกาดหินมีไหมพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยเนี่ย อืม ที่เด็ดดีกินกับก้อยกุ้งตำกุ้ง ผักติ้วครับ อืม โอ้แซ่บเลย อืม แซ่บนัวพี่น้องเลย บ่ได้กินโดนละ ตำสูตรบ้านๆเลย อืม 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 กินกับกระเทียมกับผักกับสดๆแซ่บพี่น้องเลย อืม ข้าวเหนียวกับติดมือคือเก่า <laughs> บ่มีรอบใดที่บ่ติดมือข้าวเหนียวนี่ ในการเหนียวสมชื่อ อืม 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 อื้อหือ แซ่บจนบ่ปากบ่เว้า สุดยอด อืม อื้อหือ แซ่บแซ่บแซ่บ คิดฮอดบ้านเลยเมนูเนี่ย อืม อืม เป้าในการพ่อแม่พี่น้องเลย <coughs> อยู่จึก หลายเติบอันนี้ก็ได้ <laughs> เป็นหยังคือบ่เห็นน้องวิวมากินกับเก้งน้อยจะบอกเพิ่นได้ข้าวปุ้นซาวแล้วพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมไปเบิ่งช่องน้องวิวนะครับผมข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเพิ่นกินของเพิ่นแล้ว เหลือแต่ ตำกุ้งเก้งน้อยล่ะ แซ่บบ่แพ้น้องวิวคือกันนะครับผมฮะสิได้ลาพี่ลาน้องก่อนไปแล้วครับ ก่อนสิลาก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผม ทุกการรับชมทุกการติดตาม ทุกกำลังใจนะครับผมที่มอบให้เก้งน้อยมาโดยตลอดเนาะ ก็ขอให้พี่ให้น้องร่ำรวยร่ำรวยเด้อนะครับผมเก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วจังมาพบมาพ้อกันใหม่ครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ